ในห้องนี้ เพราะว่าเรา ส่วนใหญ่เนี่ยก็ มีความปรารถนาในความสำเร็จในทางโลกนี้ด้วยนะ ดังนั้นในความปรารถนาทางโลกนี้นะ มันก็ก้ำกึ่งระหว่างตัณหากับฉันทะเนี่ย เราพยายามให้มันเป็น สร้างฉันทะในตัวเรา ถ้าเกิดว่ามันเป็นฉันทะเนี่ยมันจะมีปัญญาเข้าไปเกี่ยวข้อง ถ้าเป็นเรื่องของตัณหาเนี่ยมันจะเป็นอวิชชาเข้าไปเกี่ยว ถ้าอวิชชาเข้าไปเกี่ยวเนี่ย ความสำเร็จอ่ะมันก็สำเร็จ ช้าถึงสำเร็จเร็วก็สำเร็จมาแบบพลาดพลาดสำเร็จแบบผิดพลาด พอผิดพลาดแล้วทีนี้ เดี๋ยวพอมันไปล้มพลาดอีกทีทีนี้มันยิ่งพลาดไปกันใหญ่ ดังนั้นการที่ เราใช้ฉันทะความอยากได้อยากมีอยากดีอยากเป็นอยากร่ำอยากรวยอะไรทั้งหมดอะความอยากตรงนี้ให้มันเกิดจากกุศลจิตแล้วก็เกิดจาก ปัญญา ที่บริสุทธิ์ที่แท้จริงเมื่อเธอถึงได้ให้เรามีสติ FNR ว่างในแต่ละวันไอ้ตรงนี้แหละเป็นฐานให้หนักมากๆใช่ไหม ทีนี้เวลาที่เรา โน้มกุศลเนี่ยในแต่ละครั้งเนี่ย ในแต่ละวันเนี่ยนะแต่ละวันที่กุศลเล็กๆน้อยๆที่เราเก็บเข้ามาเนี่ยนะ ก็ถือว่า เราได้สั่งสมพลังงานไปแล้วแต่กุศลเนี่ย เราอย่าคิดว่า ล้างถ้วยล้างชามจะเป็นกุศลเล็กน้อยนะ มันขึ้นอยู่ที่ฐานของความว่างต่างหาก ถ้าฐานของความว่างเนี่ย มันว่างมากๆมันดิ่ง มันว่างซะจนเป็นสุญญตาวิหารเนี่ยทำอะไรเป็นกุศลหมดแหละ พระอรหันต์เนี่ยทำอะไรเป็นกุศลหมดแหละ ใช่ไหม ท่านหยิบอะไรมาท่านหยิบอะไรมาเสกเสกเสกเป่าไปเอาไปคนเอาไป ก็รวยกันไปหมดรวยกันหมดใช่ไหม ใช่ไหม สมเด็จพุทธจารย์โตอ่ะ พรหมรังสีอ่ะใช่ไหม เอ๊ะ ท่านหยิบอะไรสมเด็จเอามาแล้วก็เสกเสกเป่าๆแล้วก็ไปแล้ว แต่นี่สมเด็จของท่านเห็นไหม ท่านยังมีมวลสารไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นี่ เนี่ยเขาก็ต้องมีเขาเรียกเล่นแร่แปรธาตุเหมือนกัน แต่เราก็ไม่ได้เอาตัวเราไปเปรียบกับพระอริยะอะไรมากมายเพียงแต่ว่าของเรานี่เราก็มีเครื่องมากมายแต่เครื่องเนี่ย ที่ประกอบออกมาแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นใช้สมาธิ โดยเฉพาะเครื่องสังเวสีเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเย็นมากมายแต่ว่ามันไปยากมันไปช้าเสียเวลาตรงที่ว่า ต้องมีสมาธิมากๆสมาธิในการที่ทำ ต้องฌานเหมือนว่า เข้าฌานในการประกอบอะไรประมาณนั้นนะ ต้องนั่งฌานประกอบแต่ละส่วนแต่ละส่วนแต่ละส่วนไป มันเป็นกลีบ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 ไปไหมแต่ละกลีบที่ติดลงไปติดลงไปติดลงไปเนี่ยมันต้องเป็นในเรื่องของ ฌานขั้นสูงเนี่ย ไอ้ตรงนี้แหละที่มันทำให้ช้า แล้วมันก็ทำเยอะไม่ได้ตอนนี้ถ้าใครสั่งมา100 เครื่อง นะ แล้วให้กำไรเครื่องละหมื่นมันก็ทำไม่ได้ มันทำได้แค่นี้แหละ <laughs> แล้วก็เรารอกันหน่อยหน่อยหนึ่งใครที่ยังอยากได้อยู่ก็ไม่เป็นไรมาสเตอร์ก็ จะทำไปเรื่อยๆเลยนะทำด้วยจิตที่ว่างๆนะจิตที่เป็น สนให้กับพวกเรานั่นแหละแล้วก็ ต้องเข้าเวลาทำปฏิบัติตรงนี้ก็ต้องนั่งสมาธิในส่วนของบางส่วนนะในบางจุดบางอันเนี่ยคือต้องทำด้วยสมาธิจริงๆ แต่บางส่วนที่ ประกอบที่ ง่ายๆที่ว่าประกอบ เรื่องของ assembly ต่างๆนี่นะมันก็ ไม่มีอะไร ก็แค่ว่างๆทำไปทำไปทำไป แต่ตัวไหนที่มันจะต้อง มีสมาธิเหมือนปลุกเสกอ่ะเหมือนเสกเครื่องขึ้นมาอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะ ต้องใช้เวลาละ ใช้เวลา นิดหนึ่งนิดหนึ่ง นะแล้วเดี๋ยวพอ ตอนเนี้ยมันกำลังจะเสร็จครบแล้วพอเสร็จครบแล้วเราก็มาสเตอร์ก็ต้องมา สมาธิรวมอีกทีหนึ่งรวมทั้งหมด อันนี้ต้องเดี๋ยวก็พวกเราก็ต้อง รวมๆกันช่วยๆกันด้วย เดี๋ยวก็ใกล้แล้วเดี๋ยวเจ้าก็จะได้รู้ว่าวันที่เราจะได้เจอกันว่าวันไหนยังไงนะ ก็
ท่าน
มีอะไรสงสัย
เมื่อกี้มาสเตอร์บอกให้เปลี่ยนน้ำเนาะเดี๋ยวเจ๊แตมจะขออนุญาตเปลี่ยนในห้องนี้เลยได้ใช่ไหมคะตอนนี้มีเพื่อน60
ได้เปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนเลยวันนี้ที่เปลี่ยนต้องเปลี่ยนน้ำเพราะว่า น้ำของทุกคนตอนนี้นะ บางคนก็เอะใจขึ้นมาได้เหมือนกัน เอะใจมาได้ว่า เอ๊ะวันนี้ฉันเปลี่ยนน้ำไหนวะอะไรประมาณ คือน้ำมันเข้มข้นพลังงานมันเข้มเหลือเกิน เข้าใจไหมแล้วมันก็เลย มันเหมือนกับว่า มันชาร์จเข้าไปแล้วมันเต็มแล้วอ่ะมันเต็มแล้วอ่ะคือเก็บไว้แบบมันก็ ไม่ชาร์จไม่เข้าไปอีกแล้ว เหมือนปลุกเสกอ่ะนะ เสกไปเอาเสกเต็มแล้วเสกเข้าได้แค่นี้แหละ เมตตา ก็ได้แล้วอยู่ยงคงกระพันก็ได้แล้ว อะไรเกี่ยวกับเรื่องของ ไล่ภูตผีปีศาจอะไรต่างๆไล่ ของที่มันเป็นลบๆเป็นอัปมงคลในร่างกายนี่ก็เต็มไปหมดแล้วไง นะ
ค่ะ
งั้นพลังงานเนี่ย เมื่อกี้นี่ก่อนที่จะเข้ามา พูดนะก่อนที่จะมาสเตอร์ที่เข้ามานี่นะ มาสเตอร์ได้ทำเครื่อง
ค่ะ
สัมภเวสีอยู่แล้วก็มันมีพลังงานบางอย่างที่มันโหมมารุนแรงมา มันเหมือนกับว่ามันชาร์จเข้าเต็มหมดทุกเครื่องเวลาไปมันไปหมดทุกที่ใช่ไหม นั่นก็เลยก็บอกว่าวันนี้ให้เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำกันทุกคน
เจ้าค่ะ
แล้วก็ไม่เป็นไรไอ้น้ำตัวนี้แหละมันเต็มแล้ว
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ ช่วงนี้ก็
อ่ะวันดีงามแล้ว
เจ้าค่ะ
คุณจำก็นำพาเลย
เดี๋ยวมาเซอร์เดี๋ยว
คุณจำมีอะไรสงสัยยังไง
มีเจ้าค่ะก็คือว่าช่วงนี้ก็คือเน้นเรื่องความมั่งคั่งของเพื่อนๆเนาะสมาชิกดังนั้น3วันนี้จะพาเพื่อนๆนั่งสมาธิหน้าไลฟ์แล้วก็บางคนก็จะมีสัจจะอธิษฐานว่าจะฟังธรรมเนาะคราวนี้ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นการโน้มเวลาโน้มไปเนี่ยเป็นเรื่องราวของความมั่งคั่งได้ไหมเจ้าค่ะ หมายถึงว่ากระแส
ได้
ตรงนี้ค่ะ แต่ว่าให้จะตามพากันโน้มเองเนาะ
ได้
เหมือนกับตอนนี้ค่ะพอมาสเตอร์กลับปุ๊บเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนน้ำพอเปลี่ยนน้ำตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกุศลใหญ่ร่วมกันไหมเจ้าค่ะ ตรงนี้ก็ถือว่าโน้มได้ใช่ไหมเจ้าค่ะ
ได้โน้มได้กุศลตรงนี้โน้มได้นะ กุศลตรงนี้เนี่ยโน้มได้แล้วก็เวลาโน้มกุศลตรงนี้ก็นึกถึง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นี่ลองไปเปลี่ยนน้ำกันที่บนเรือหงส์อ่ะบนเรือหงส์นั่น นะ ให้ทุกคนเนี่ยไปพร้อมกันที่เรือแล้วก็ต่างคนต่างเปลี่ยน
อือฮึ
คือกายมันเปลี่ยนที่บ้านเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
แต่ตัวไอ้กายละเอียดทิพย์จิตจริงๆเนี่ยมันเปลี่ยนบนเรือนั้น
อืมค่ะเจ้าค่ะ
ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
หลังจากนั้นเรือนี่ก็จะ พาเราไป
ค่ะเจ้าค่ะ
อย่างนี้แหละนะดีงาม
เจ้าค่ะ
ก็ ให้ทุกคนนะประสบความสำเร็จ โดยเร็วพลันนะทุกคนนะสวัสดี
เจ้าค่ะ โน้มนอบน้อมกราบมหาบารมีท่านมาสเตอร์ น้อมนอบทุกๆธรรมธาตุทุกๆอานุภาพล้วนเป็นเหตุปัจจัยให้เราครอบครัว MSR Team Thailand สำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม MSR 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 เดี๋ยวเพื่อนๆทุกคนร่วมเปลี่ยนน้ำเนาะ